ครับพอพูดถึงผู้นำนะครับ วันนี้ก็เลยอยากจะมาพูดถึงการพัฒนาตัวเองสู่ความเป็นผู้นำอีกมิติหนึ่งนะครับ LeaderShift นะครับ ยกระดับภาวะผู้นำนะครับ โดยวันนี้จะแบ่งปันในส่วนที่เรื่องของการสื่อสารนะครับ Communication Shift นะครับ เปลี่ยนจากการสั่งการนะครับ สู่การเข้าถึงนะครับ ผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยคงมีประสบการณ์ต่างๆเนาะ การสื่อสารนะครับเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆ ถ้าวันนี้เราอยากจะนำคนได้นะครับ เราอยากจะนำคนได้ เราต้องพัฒนาทักษะการสื่อสารของเราให้ดีนะครับ เนื้อหาในวันนี้นะครับ มาจากบทหนึ่งของหนังสือเล่มนี้ครับ ยกระดับภาวะผู้นำนะครับ เขียนโดยคุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์นะครับ ซึ่งถือว่าเป็นกูรูด้านผู้นำอันดับหนึ่งของโลกปัจจุบันนี้ได้เลยนะครับ เขียนหนังสือขายดีหลากหลายเล่มนะครับ แล้วก็ตีพิมพ์ไปทั่วโลกเยอะแยะมากมายนะครับ เราสามารถเรียนรู้จากคนสำเร็จ จากการอ่านหนังสือ จากการฟังสื่อต่างๆ ฟังคลิปต่างๆนะครับ เพื่อเป็นเครื่องมือหนึ่งที่ทำให้เราพัฒนาตัวเองสู่ความเป็นผู้นำกันได้เพิ่มขึ้นนะครับ ซึ่งในเนื้อหาในส่วนนี้นะครับ คุณจอห์นซีแม็กซ์เวลล์เขาพูดถึงเรื่องของการสื่อสาร ซึ่งเขาบอกเลยว่าจริงๆแล้วโดยส่วนตัวเขาเองอ่ะ เรื่องนี้ถือว่าเป็นความท้าทายของเขามากๆนะครับ เพราะว่าเขาเนี่ยถูกสอนมาเติบโตมาในวัฒนธรรมของครอบครัวที่เป็นการสั่งการครับ เขาบอกคุณพ่อเขาเนี่ยนะครับ ค่อนข้างเป็นคนที่มีระเบียบวินัยสูงมากนะครับ แล้วก็ จะทำอะไรเหมือนแบบออกคำสั่งให้ลูกต้องทำอย่างงู้นอย่างนี้ให้เป็นระบบระเบียบนะครับ ตื่นเวลานี้ทำไอ้นู่นอย่างงู้นอย่างนี้นะครับ ตามตารางของชีวิตนะครับ มันทำให้เขาเนี่ยอยู่ในวัฒนธรรมของการเติบโตมาในครอบครัวที่ถูกสั่งการนะครับ และโดยเฉพาะเวลาเขาเปลี่ยนตัวเองไปทำงาน ในองค์กรแล้วนะครับ เขาเติบโตมาจาก ทำงานอยู่ในองค์กร ศาสนจักรนะครับ ในโบสถ์ของ อเมริกานะครับ ซึ่งเขาบอกว่าวัฒนธรรมองค์กรของการทำงานในโบสถ์เนี่ยก็ต้องเกิดจากผู้นำ สั่งการลงมาเช่นเดียวกันนะครับ และเขาเองก็เป็นคนหนึ่งที่เป็นผู้นำของโบสถ์นะครับ ก็ติดนิสัยทำงานโดยการสั่งการตลอดเวลานะครับ ตลอดเวลา แต่จุดเปลี่ยนของเขานะครับ มีอยู่2เหตุการณ์ ที่ทำให้เขา เปลี่ยนนะครับ เริ่มเรียนรู้ว่าเฮ้ยทักษะการสื่อสารที่ดีและมีประสิทธิภาพเนี่ย มันต้องไม่ใช่การสั่งนะ แต่มันต้องเข้าถึงคนให้ได้นะครับ เข้าถึงใจคนให้ได้ และคนที่จะตามเรา เหมือนว่ายินดีที่จะตามเราจริงๆนะครับ ไม่ใช่ ทำเพราะถูกเราสั่งนะครับ มี2เหตุการณ์ครับเหตุการณ์แรกเนี่ยเกิดขึ้นตอนที่เขาทำงานอยู่ในโบสถ์นี่แหละนะครับ ปี 1988 นะครับซึ่งตอนนั้นเขาเป็นผู้นำของโบสถ์อยู่แล้วนะครับแล้วเขาก็รู้สึกว่าเขาอยากพัฒนาโบสถ์เนี่ยนะครับให้สามารถเขาเรียกว่า หล่อเลี้ยงตัวเองได้นะครับ จะเปลี่ยนจากองค์กรที่ไม่แสวงหาผลกำไรนะครับเป็นโบสถ์ที่สามารถมีเงินมีกระแสเงินสดเข้ามาที่ทำให้สามารถหล่อเลี้ยงโบสถ์ตัวเองได้นะครับเขาก็เลยจำเป็นที่จะต้อง จ้างที่ปรึกษาทางธุรกิจเกิดขึ้นมานะครับเพราะว่าอะไรเพราะว่าเขาไม่เคยมีทักษะในการทำธุรกิจใดๆมาก่อนเลย ไม่มีความรู้เรื่องการจะหาเงินยังไงการจะบริหารเงินยังไงนะครับซึ่งมันก็เป็นส่วนหนึ่งของโลกการทำธุรกิจ เขาก็เลยจ้างคนหนึ่งมาครับชื่อคุณบ๊อบ นะครับซึ่งจ้างมาเป็นที่ปรึกษาทางธุรกิจ ที่เขาเป็นผู้นำของโบสถ์แห่งนี้นะครับว่าจะทำยังไงให้โบสถ์แห่งนี้สามารถมีรายได้เข้ามาแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้นะครับสามารถมีรายได้เข้ามาแล้วก็เลี้ยงตัวเองได้ สิ่งที่คุณบ๊อบมาแล้วก็ทำกับคุณจรนะครับคุณจรซีเนี่ยนะครับก็เกิดจากการพูดคุยกัน เขาบอกเอา flip chart มาอันหนึ่งเลยนะครับเขาก็ถามคำถามคุณจรว่า จริงๆแล้วคุณจรอยากได้อะไรอยากเป็นยังไงมีคุณค่าอะไรในตัวเองถามพอคุณจรตอบเขาก็ดึงคำตอบของคุณจรเนี่ยมาถามต่อ ทำแบบนี้ครับนะครับจนรู้สึกว่าคุณจรเขารู้สึกว่าเฮ้ย ไม่เคยมีกระบวนใครที่เป็นทำกระบวนการนี้กับเขามาก่อนเลยในชีวิต เป็นการที่ทำให้คุณจรรู้สึกว่า รู้จักตัวเองมากขึ้น ชัดเจนกับตัวเองมากขึ้นด้วยนะครับและนี่คือสิ่งที่เขาได้เรียนรู้บทเรียนแรกในชีวิตนะครับ ต้องเกิดจากการถามก่อนนะครับ สิ่งที่สำคัญนะครับสิ่งที่คุณจรได้เรียนรู้เขาบอกว่าต้องเริ่มค้นหาคนอื่นด้วยการตั้งคำถามครับ ก่อนที่พยายามจะนำพวกเขา คือเราต้องรู้จักเขาก่อนนะครับเราต้องรู้จักเขาก่อน ซึ่งในธุรกิจนี้เองนะครับ เวลาเราจะ recruit เขานะครับ ถ้าทุกคนจำได้กระบวนการที่สำคัญเราก็ต้องมีการสอบถามพูดคุยกับเขาก่อนเนาะ รู้จักเขารู้เขารู้เราครับรบร้อยครั้งชนะร้อยครั้งมันคือกระบวนการนี้แหละ การที่เราจะนำใครได้นะครับวันนี้เราจะนำเขาเราจะ recruit เขามาทำธุรกิจนี้เราก็คือเป็นผู้นำในธุรกิจนี้ของเขาถูกไหมครับ เราจะนำเขาได้จะโน้มน้าวเขาได้ เราต้องรู้จักเขาก่อนครับจะรู้จักได้ไงล่ะในเมื่อเราไม่เคยเจอเขามาก่อน หรืออาจจะรู้จักกันมาก่อนบางส่วน แต่เราจะรู้จักเชิงลึกได้มากขึ้นต้องตั้งคำถามครับ การตั้งคำถามที่ดีจะนำมาซึ่งคำตอบที่ดีนะครับอยากรู้จักใครมากขึ้น เราก็ต้องเข้าไปพูดคุยเขาไปสอบถามเขานะครับนี่คือเหตุการณ์แรกซึ่งเป็นเหตุการณ์เปลี่ยน มุมมองเปลี่ยนทัศนคติของจอห์นครับ ต้องการสื่อสารกับคนอื่นเปลี่ยนจากการสั่งเป็นการตั้งคำถามนะครับ เหตุการณ์ที่2ครับเหตุการณ์เกิดขึ้นปี 2003 ในการแข่งขันบาสเกตบอลแห่งหนึ่งครับนะครับซึ่งคุณจอห์นเนี่ยถูกเชิญให้ไปดูการแข่งขันนัดนี้นะครับซึ่งรู้จักกับโค้ช บาสทีมหนึ่งนะครับ ชื่อคุณแพทนะคุณแพทเนี่ยเป็นโค้ชทีมบาสเกตบอลที่แข่งในวันนั้น แล้วเขาก็เชิญคุณจรเข้าไปร่วมดูการแข่งขันวันนั้นนะครับ พอจบครึ่งแรกปั๊บเนี่ยนะครับ ก็เข้าไปในห้องพักนักกีฬาเนาะนะครับ บรรยากาศในห้องพักนักกีฬาก็คือว่าทีมโค้ชเนี่ยครับแยกตัวออกมานะครับ แล้วก็ให้ทีมนักกีฬาเนี่ยไปรวมตัวกันเองนะครับ โดยที่ มี3คำถามเขียนอยู่บนกระดานในห้องพักนักกีฬานะครับ แล้วก็ให้นักกีฬาเนี่ยลองพูดคุยกันเองซิ3คำถามนั้นน่ะมีอะไรบ้างนะครับคำถามแรก ทำอะไรได้ดีแล้วบ้างในครึ่งแรก นะครับ คำถามที่2ทำอะไรผิดพลาดไปแล้วบ้างในครึ่งแรกครับ คำถามที่3แล้วเราต้องเปลี่ยนอะไรบ้างล่ะในครึ่งหลังเพื่อจะพลิกสถานการณ์ทำให้รูปเกมดีขึ้นทำให้เรามีผลลัพธ์ที่ดีขึ้น ทำแต้มได้มากขึ้นนะครับ แล้วคุณจอห์นก็คือหลังจากจบเกมการแข่งขันนะครับก็เลยเข้าไปคุยกับโค้ชแพทนะครับว่าเอ๊ะ เหตุการณ์ทำไมถึงทำแบบนี้เพราะว่าโดยบรรยากาศลองนึกภาพตามนะการแข่งขันกีฬาส่วนใหญ่เนาะเวลาจบครึ่งหรือพักอะไรก็แล้วแต่เนี่ย มาถึงนักกีฬาก็ต้องมารวมตัวแล้วก็โค้ชก็จะสอนสั่งแล้วก็พูดเลยถูกไหม แต่นี่เป็นภาพเหตุการณ์ที่เปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงที่คุณจอห์นซีได้รับประสบการณ์ตรงครับ ก็เลยสอบถามโค้ชคุณแพทนะครับว่าเอ๊ะทำไมคุณเขาถึงใช้กระบวนการแบบเนี้ยนะครับ คุณแพทก็ตอบมาแล้วคุณจอห์นก็ได้เรียนรู้ครับเขาบอกว่าอย่านำด้วยการคิดเองเออเองครับการที่วันนี้เราจะนำคนอื่นได้เราอย่าคิดเองเออเอง เราต้องรู้จักทีมด้วยว่าตอนนี้ ทีมเขาอยู่ตรงไหน ทีมเขามีทัศนคติยังไงทีมเขาคิดยังไง กับเหตุการณ์นี้ที่เกิดขึ้นบ้างเราถึงจะนำเขาได้อย่างตรงจุดนะครับนี่คือ2เหตุการณ์หลักๆนะครับที่ทำให้คุณจอห์นซีเนี่ยเปลี่ยนมุมมองในการสื่อสาร จากการสั่ง เป็นการถามเป็นการสื่อสารแล้วก็รับฟังนะครับทีมงานของตัวเขาเองด้วยนะครับอันนี้เขาเปรียบเทียบให้ดูครับว่าการสั่งการกับการเข้าถึงเนี่ยนะครับมันแตกต่างกันยังไงนะครับเพราะว่าเนื้อหาวันนี้ก็คือเปลี่ยน เนื้อหาของชื่อเรื่องวันนี้นะครับก็คือว่า จากการสั่งการเป็นการเข้าถึงนะครับเราลองมาดูว่ามันต่างกันยังไงบ้างนะครับการสั่งการเนี่ยมักจะมาจากอำนาจนะครับแต่การเข้าถึงเนี่ย เน้นเรื่องความร่วมมือนะครับที่บอกการสั่งเนี่ยโอเคคนทำตามเราเพราะบางทีเพราะเราเป็นหัวหน้างานเขา เราก็เลยสั่งเขานะครับแต่การเข้าถึงเนี่ยนะครับ จะเปลี่ยนจากการถูกสั่งเป็นอยากร่วมมืออย่างเต็มใจมากกว่านะครับแล้วถ้าเรายิ่งฝึกทักษะนี้นะครับมันจะเป็นประโยชน์มากในการทำธุรกิจของเราเลยเพราะธุรกิจของเราเนี่ยมันสั่งกันไม่ได้อยู่แล้วนึกออกไหมครับมันไม่ใช่หัวหน้าแล้วก็ลูกน้องอ่ะ มันคือผู้ร่วมงานนะครับฉะนั้นเราก็ต้องฝึกทักษะการสื่อสารให้เก่งๆนะครับ การสั่งการมักจะเน้นการพูดครับแต่การเข้าถึงจะเน้นของการรับฟังนะครับลองดูซิวันนี้เราเป็นคนที่ฟังคนอื่นหรือยังนะครับ การสั่งนะครับจะเป็นการแบ่งระดับบนล่างนะครับเป็นหัวหน้างานลูกน้องอะไรแบบนี้นะครับแต่การระดับเปลี่ยนจากการสื่อสารเป็นการเข้าถึงเนี่ย เราอยู่ในเลเวลเดียวกันครับเราอยู่ในระดับเดียวกัน เราเคียงข้างกัน เดินร่วมกันทำงานร่วมกันเหนื่อยไปด้วยกัน สุขทุกข์ไปด้วยกันนะครับนี่คือสิ่งสำคัญนะครับแล้วก็การสั่งการไม่คิดเองเออเองนะครับแล้วก็บอกไปจากความคิดจากมุมมองของเราเองคนเดียว แต่การเปลี่ยนถ้าเราอยากเปลี่ยนเป็นการเข้าถึงคนได้เราต้องเข้าใจกันครับการที่เราจะเข้าใจเขาได้ทำยังไงครับก็ต้องถามถูกไหม ฟังให้เขาสื่อสารออกมานะครับสิ่งนี้คือสิ่งที่สำคัญมากๆนะครับการสั่งเนี่ยมักจะให้คำตอบครับบอกเลยว่าจะต้องทำอย่างนู้นอย่างนี้นะครับแต่การเข้าถึงเนี่ยจะเป็นการตั้งคำถาม ซึ่งอันนี้มันจะเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการ coaching นะครับกระบวนการ coaching การ coaching เนี่ยนะครับเป็นการช่วยให้คนเนี่ยปลดล็อกศักยภาพ แล้วก็ก้าวข้าม ในการทำงานแก้ปัญหาอะไรด้วยตัวเขาเองเป็นหลักนะครับ โค้ชที่ดีจะตั้งคำถาม แล้วให้คนที่ถูกโค้ชนะครับหรือ coachee เนี่ย เป็นฝ่ายที่หาคำตอบของตัวเองให้ได้นะครับมันคือการตั้งคำถามครับนะครับถ้าสั่งให้ทำนะครับถ้าเจอคนที่คิดแล้วก็ประมวลผลเองได้ต่อเนื่องได้เป็นก็ดีไปนะครับแต่ถ้าคนคิดไม่เป็นก็ต้องถูกรับคำสั่งอย่างต่อเนื่องตลอดไปแต่ถ้าวันนี้เราเปลี่ยนเป็นการตั้งคำถาม ให้เขาลองคิดต่อยอดเอง ว่าควรจะต้องทำยังไงควรจะแก้ปัญหายังไงนะครับนี่คือการ ทักษะของการโค้ชแล้วเป็นทักษะของการสื่อสารของผู้นำที่ยิ่งใหญ่นะครับ แล้วก็การสั่งการนะครับมักจะนึกถึงตัวเองครับ แต่การเข้าถึง จะนึกถึงคนอื่นก่อนเสมอ นะครับอันนี้คือสิ่งที่แตกต่างกันนะครับระหว่างการสั่งการและการเข้าถึง คราวนี้ในหนังสือบทนี้นะครับเขาก็จะบอกถึงว่า7สิ่งสำคัญนะครับที่ถ้าวันนี้เราอยากฝึกทักษะการสื่อสาร ให้เข้าถึงคนได้จริงๆอ่ะ เราควรจะพัฒนาด้านไหนบ้างนะครับ7อย่างนี้เราลองมาดูกันนะครับ7อย่างนี้มีอะไรบ้างอันแรกเลยนะครับความถ่อมตนนะครับ ความถ่อมตนเนี่ยนะครับหลายๆคนหลายๆผู้นำหลายๆคนเขาบอกเขามักจะมีอีโก้เนาะมักจะมีอีโก้ครับ นะครับฉันต้องอยู่เหนือเธอฉันใหญ่ยิ่งใหญ่กว่าเธอฉันเก่งกว่าเธออะไรก็แล้วแต่นะครับแต่การอ่อนน้อมถ่อมตนอย่างหนึ่งที่ผู้นำส่วนใหญ่นะครับมักจะไม่กล้าทำ หรือไม่เคยทำมาก่อนเลย คือต้องแสดงตัวเองให้รู้ว่าจริงๆแล้วเราต้องการคนอื่นครับ เราต้องการพวกเขาเราต้องการทีม นะครับเราต้องการทีมเราต้องการพวกเขาเพราะว่าทุกๆองค์กรทุกๆสิ่งทุกอย่างบนโลกใบนี้ครับ ความสำเร็จมักจะมาจากคนอื่น ยิ่งการทำงานเป็นทีมแล้วด้วยนะครับ ความสำเร็จต้องมาจากทีมต้องมาจากคนอื่นเป็นหลักนะครับฉะนั้นเราจำเป็นมากๆที่จะต้องสื่อสารกับคนในองค์กรให้ของทีมงานเรานะครับว่าเฮ้ย เขาสำคัญนะเขาเป็นคนสำคัญนะ แล้วก็อย่าลืมนะครับที่กล้าต้องกล้าที่จะร้องขอความช่วยเหลือครับ นะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราต้องการความช่วยเหลือเราก็ต้องกล้าร้องขอ บางคนบางทีเป็นหัวหน้ามีอีโก้ครับไม่กล้าเอ่ยปากนะครับ ว่าบอกว่าเราไม่รู้นะช่วยตรงนี้เราหน่อยได้ไหมกลัวเสียหน้ากลัวเสียฟอร์ม แบบนี้เป็นต้นนะครับสิ่งนี้ในสิ่งสำคัญนะครับต้องรู้จักอ่อนน้อมถ่อมตนก็คือ ไม่รู้ก็บอกไม่รู้ครับนะครับแล้วก็ไม่เป็นการแบบยกตนข่มท่านนะครับเดินเคียงข้างกับ คนในทีมของเราไปอยู่อย่างสม่ำเสมอนะครับอันที่สองครับต้องเป็นคนที่ มีความใฝ่รู้นะครับรู้จักตั้งคำถาม นะครับซึ่งอันเนี้ยคุณจรก็พูดถึงหนังสือเล่มหนึ่งนะครับที่เขาไปอ่านเจอ ชื่อหนังสือว่าพักครึ่งชีวิตนะครับหนังสือชื่อพักครึ่งชีวิต ซึ่งเขียนโดยคุณบ๊อบบิลฟอร์ดนะครับ ซึ่งเขาก็บอกว่าการพักครึ่งชีวิตหมายถึงอะไร ก็ลองหาเวลาเบรกให้ตัวเองดูซิแล้วลองตั้งคำถามกับตัวเองดูนะครับคำถามที่อยากให้ถามตัวเองเช่น ความฝันของคุณคืออะไร คุณทำอะไรสำเร็จมาแล้วบ้างคุณทำอะไรได้ดีบ้างนะครับ แล้วการที่เราถามตัวเองเนี่ยนะครับมันเป็นการเป็นทำมันเขาเรียกว่า เป็นการทำให้เรารู้ความคาดหวังของตัวเราเองนะครับพอเรารู้จักตัวเองมากขึ้นเราก็รู้ว่าเราต้องพัฒนาด้านไหน ในทางกลับกันครับการถามคนอื่นรู้ความคาดหวังของคนอื่น เราก็จะสามารถเลือกการสื่อสารกับคนอื่นได้ดีขึ้นด้วยนะครับนี่คือการ ใฝ่รู้โดยการตั้งคำถามถามตัวเองถามคนอื่นนะครับแล้วเราทำให้เราเข้าถึงคนได้มากขึ้นข้อที่3ครับนะครับมีความพยายามครับ การที่วันนี้เราจะเข้าถึงคนอื่นได้เราจะสร้างความสนิทสนมกับคนอื่นได้เนี่ยเราต้องใช้ความพยายามนะครับ มันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะวันนี้เราอยากสนิทกับใครเราต้องใช้ความพยายามที่จะเข้าหาคนคนนั้นครับ แล้วก็ใส่ใจนะครับมีความใส่ใจมีความแคร์หรือว่าคิดถึงคนคนนั้นครับนะครับนี่คือทักษะสำคัญเราต้องมีความพยายามนะครับที่เราจะเข้าถึงคนอื่นได้นะครับ ข้อที่4ครับเราต้องทำตัวเองให้เป็นคนที่มีความน่าเชื่อถือ นะครับจงเป็นคนที่คนอื่นไว้ใจได้นะครับมันเป็นการสร้าง trust นั่นเองนะครับ สร้าง trust คือคนอื่นเนี่ย จะไว้เนื้อเชื่อใจเรา เขาบอกว่าสิ่งที่ทำให้เราเนี่ยสร้าง trust หรือว่าความน่าเชื่อถือ ของตัวเราเองให้กับคนอื่นๆได้อย่างต่อเนื่องควรจะทำ3สิ่งนี้ต่อเนื่องตลอดเวลาครับ1ใช้ชีวิตอย่างซื่อสัตย์ นะครับจงเป็นคนที่ซื่อสัตย์ในทุกๆเรื่องในทุกๆเหตุการณ์ครับ2ครับทำทุกอย่างสม่ำเสมอ ทำทุกอย่างสม่ำเสมอนะครับแล้วข้อที่3ทำงานด้วยทักษะความสามารถเต็มความสามารถที่เรามีนะครับนี่คือ3สิ่งที่เราทำอย่างต่อเนื่องเนี่ยเราจะสามารถสร้างความไว้เนื้อเชื่อใจให้กับคนรอบข้างได้นะครับแล้วแน่นอนครับด้วยความเป็นปุถุชนคนธรรมดาเขาบอกเราก็มีโอกาสที่จะทำให้คนอื่นเนี่ย เสียศรัทธานะครับหรือเราทำพลาดอะไรบางอย่างทำให้ความเชื่อถือเราลดลงได้เขาบอกวิธีที่จะกอบกู้ความน่าเชื่อถือกลับมานะครับเมื่อไหร่ก็ตามที่เราทำผิดพลาดเขาบอกก็เราก็จงยอมรับ บอกไปเลยว่าเราผิดนะเราขอโทษเรายอมรับว่าเราผิด แล้วก็คิดวิธีการนะครับแล้วอธิบายให้คนคนนั้นฟังต่อว่าแล้วเราจะมีวิธีการไงเพื่อทำแก้ไข ให้มันดีขึ้นได้ และที่สำคัญมากๆนะครับต้องเปิดโอกาสให้คนอื่นเนี่ยแสดงมุมมองหรือแสดงความคิดเห็น และเราก็รับฟังเขาด้วย แล้วหลังจากที่เรารับฟังแล้วเราอาจจะโอเคเป็นความคิดเห็นที่ดีนะเราก็มาปรับที่สำคัญครับจงลงมือทำแก้ปัญหานั้นให้ได้ ดึงความน่าเชื่อถือความศรัทธาของตัวเราเองกลับคืนมาให้ได้ครับ แล้วก็ติดตามผลนะครับติดตามผล ว่า ปรับแล้วทำแล้วโอเคขึ้นหรือเปล่านะครับข้อที่5ครับจงเป็นคนที่มีความเอื้อเฟื้อครับ จงคิดถึงคนอื่นให้คนอื่นก่อนนะครับและก็ให้ตลอดไปนะครับ Givers gain นะครับผู้ให้คือผู้ที่รับเสมอนะครับเหมือนที่เราไปแคมป์กันมาล่าสุดเกมแดงดำจำได้ไหมครับ นะครับวันนี้เราให้ มากแค่ไหนครับนะครับวันนี้เราให้มากตลอดเวลาหรือเปล่านะครับนั่นคือเกมที่เราไปเล่นกันนะครับเราได้เรียนรู้กันนั่นคือความเอื้อเฟื้อครับข้อที่6จงเป็นผู้ฟังที่ดีครับ การฟังเนี่ยจะเป็นประตูที่ดีมากๆถึงการเข้าถึงคนอื่นนะครับ การฟังอย่างมีประสิทธิภาพนะครับต้องตั้งใจฟังจริง ถ้าเกิดว่าเจอตัวต่อตัวก็ต้องมองหน้ามองตานะครับ นี่คือการรับฟังเราจงอยู่กับเขานะครับเราจะฝึกเป็นนักฟังที่ดียังไงครับเราก็ต้องตั้งใจฟังก่อนเลิกขัดจังหวะเลิกพูดขัดจังหวะนะครับแล้วก็เอาตั้งคำถามต่อจากสิ่งที่เขาบอกมาจากสิ่งที่เขาเล่ามา ถามต่อแล้วก็ฟังต่อนะครับสิ่งสำคัญมากๆเขาบอกว่า จงขอให้เพื่อนเป็นคนเตือนเรานะครับถ้าวันนี้เรารู้สึกว่าเราเป็นคนไม่ฟังเนี่ย ให้เพื่อนเตือนได้เลยนะครับอันนี้เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆเพราะว่าเมื่อไหร่ก็ตามนะครับถ้าเราไม่ฟังอ่ะ ไม่นานนักหรอกเดี๋ยวคนรอบข้างก็จะเลิกคุยกับเราเพราะเราเป็นคนที่ไม่ฟัง นะครับฉะนั้นอันนี้เป็นอีกเทคนิคนึงที่บอกเพื่อนๆเราให้ช่วยเตือนเราได้เลยนะครับถ้าเราไม่ฟังอ่ะเตือนเราด้วยนะครับเราก็จะช่วยยกระดับพัฒนาตัวเองขึ้นไปนะครับแล้วข้อที่7ครับนะครับจงให้กำลังใจผู้อื่นอย่างสม่ำเสมอนะครับ การให้กำลังใจเนี่ยเหมือนเป็นการให้ออกซิเจนกับจิตวิญญาณของผู้อื่นนะครับ เขาบอกว่ายังไม่เคยเห็นใครเลยนะครับ ไม่ว่าจะเก่งขนาดไหนประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ขนาดไหนมาก่อนนะ แต่ถ้าถูก การให้กำลังใจแล้วก็ยอมรับนะครับ จะไม่มีคนไหนเลยต่อให้ยิ่งใหญ่แค่ไหนนะครับ ที่จะไม่ทำงานให้ดีขึ้น จะไม่พยายามมากขึ้นนะครับ ถ้าเขาได้รับคำชมและการยอมรับแทนที่จะถูกวิพากษ์วิจารณ์ นะครับ นี่คือ 7 สิ่งนะครับ ในการที่เราลองไปฝึกนะครับ ให้ตัวเองเป็นแบบนี้ และจะทำให้เราเข้าถึงคนได้มากขึ้น ซื้อใจคนได้มากขึ้นนะครับ ขอปิดท้ายด้วยสไลด์นี้นะครับ The art of communication is the language of leadership นะครับ ศิลปะของการสื่อสารคือภาษาของผู้นำนะครับ นี่คือสิ่งสำคัญ การอยากจะเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ได้ เราต้องพัฒนาทักษะการสื่อสารให้ได้นะครับ ฉะนั้น วันนี้เราไปพัฒนาทักษะการสื่อสารกัน เพื่อให้เรานำคนได้ดีขึ้นนะครับ และพอเรานำคนได้ดีขึ้น ความสำเร็จเรามากขึ้นอย่างแน่นอนนะครับ